การประสูติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์ หญิงอื่นๆย่อมนั่งคลอดบ้าง นอนคลอดบ้าง ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์หาเป็นอย่างนั้นไม่ มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมยืนคลอดโพธิสัตว์ ดังนี้ อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในกาลนั้นเทวดาทั้งหลายย่อมเข้ามารับก่อน ส่วนมนุษย์ทั้งหลายย่อมเข้ามารับภายหลัง ดังนี้ อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ยังไม่ทันถึงแผ่นดิน เทพบุตรทั้งสี่ย่อมรับเอามาวางตรงหน้าแห่งมารดา ทูลว่า แม่เจ้าจงพอพระทัยเถิด บุตรอันมีศักดาใหญ่ของแม่เจ้าเกิดแล้ว ดังนี้ อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในกาลนั้นเป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือด ไม่เปื้อนด้วยหนอง ไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆ เป็นผู้บริสุทธิ์ สะอาดหมดจดมาทีเดียว เหมือนอย่างว่าแก้วมณีที่วางอยู่บนผ้าเนื้อเกลี้ยง อันมาจากแคว้นกาสี แก้วก็ไม่เปื้อนผ้า ผ้าก็ไม่เปื้อนแก้ว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ามันเป็นของสะอาดหมดจดทั้งสองอย่าง ฉันใดก็ฉันนั้น ที่โพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา เป็นผู้สะอาดหมดจด ไม่เปื้อนด้วยเมือก ไม่เปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปื้อนด้วยเลือด ไม่เปื้อนด้วยหนอง ไม่เปื้อนด้วยของไม่สะอาดอย่างใดๆ เป็นผู้บริสุทธิ์ สะอาดหมดจดมาทีเดียว ดังนี้ อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์ออกมาจากท้องแห่งมารดา ในกาลนั้น ท่อธารแห่งน้ำสองท่อ ปรากฏจากอากาศ เย็นท่อหนึ่ง ร้อนท่อหนึ่ง อันเขาใช้ในกิจเนื่องด้วยน้ำ แก่โพธิสัตว์ และแก่มารดา ดังนี้ อานนท์ โพธิสัตว์ผู้คลอดแล้วเช่นนี้ เหยียบผืนดินด้วยฝ่าเท้าอันสม่ำเสมอ มีพระพักตร์ทางทิศเหนือ ก้าวไปเจ็ดก้าว มีฉัตรสีขาวกั้นอยู่ ณ เบื้องบน ย่อมเหลียวดูทิศทั้งหลาย และกล่าวอาภิวาจา ว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี ดังนี้ ความเห็นผู้แปล อาสภิวาจา คือวาจาอันประกาศความสูงสุด ภาษาบาลีมีว่า อัคโคหมัสมิ โลกัสสะ เชฏโฐหมัสมิ โลกัสสะ เสฏโฐหมัสมิ โลกัสสะ อายมันติมาชาติ นันทิธานิ ปุณพโว อัคโค หมายถึง เป็นยอดคน เชฏโฐ หมายถึงพี่ใหญ่กว่าเขาทั้งหมด เศฏโฐ หมายถึงสูงด้วยคุณธรรมกว่าเขาทั้งหมด คำทั้งสามนี้น่าคิดดู ความเห็นผู้แปล เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการประสูติ อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์คลอดจากท้องแห่งมารดา ในกาลนั้นแสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตริกนรก อันโล่งโถง ไม่มีอะไรปิดกั้น แต่มืดมน หาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณมิได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ในที่นั้นจะรู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้ นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกัน ดังนี้ และหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหว สั่นสะเทือนสะท้าน แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณมิได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลก เกินกว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ดังนี้ แผ่นดินไหวเนื่องด้วยการประสูติ อานนท์ เหตุปัจจัยที่ทำให้ปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง มีอยู่แปดประการ อานนท์ เมื่อใดโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะออกจากท้องแห่งมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั่นสะท้าน อานนท์ นี่เป็นเหตุปัจจัยคำรบสี่แห่งการปรากฏการไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษคือพระองค์เองก่อนผนวช ผู้ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ ย่อมมีคติเป็นสอง หาเป็นอย่างอื่นไม่ คือ ถ้าเป็นฆราวาสย่อมเป็นจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการย่อมเกิดแก่มหาบุรุษนั้น คือ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คหบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด มีบุตรผู้กล้าหาญ มีแววแห่งคนกล้าอันใครๆจะย่ำยีมิได้ ตามเสด็จไปกว่าหนึ่งพัน มหาบุรุษนั้นชนะแล้วครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นที่สุดโดยรอบ ไม่มีหลักตอเสี้ยมหนาม มั่งคั่ง เบิกบาน เกษม ร่มเย็น ปราศจากเสนียด คือโจร ทรงครอบครองโดยธรรมอันสม่ำเสมอ มิใช่โดยอาญาและศาสตรา ถ้าออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกื้อกูลด้วยเรือน ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องปกปิดอันเปิดแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย มหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการนั้น เหล่าไหนเล่า คือ หนึ่ง มหาบุรุษ มีพื้นเท้าสม่ำเสมอ สอง มหาบุรุษที่ฝ่าเท้ามีจักรเกิดแล้ว มีซี่ตั้งพัน พร้อมทั้งกงและดุม สาม มหาบุรุษมีส้นเท้ายาว สี่ มหาบุรุษมีข้อนิ้วยาว ห้า มหาบุรุษมีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนละมุน หก มหาบุรุษมีลายฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย เจ็ด มหาบุรุษมีข้อเท้าอยู่สูง แปด มหาบุรุษมีแข้งดุจแข้งเนื้อทราย เก้า มหาบุรุษยืนไม่ย่อตัวลงแตะเข่าได้ด้วยมือทั้งสอง สิบ มหาบุรุษมีองคชาตตั้งอยู่ในฝัก สิบเอ็ด มหาบุรุษมีสีกายดุจทอง คือมีผิวหนังดุจทอง สิบสอง มหาบุรุษมีผิวหนังละเอียดละอองจับไม่ได้ สิบสาม มหาบุรุษมีขนขุมละเส้น เส้นหนึ่งหนึ่งอยู่ขุมหนึ่งหนึ่ง สิบสี่ มหาบุรุษมีปลายขนช้อนขึ้น สีดุจดอกอัญชัน ขึ้นเวียนขวา สิบห้า มหาบุรุษมีกายตรงดุจกายพรหม สิบหก มหาบุรุษมีเนื้อนูนหนาที่เจ็ดแห่ง คือ หลังมือ หลังเท้า บ่าคอ สิบเจ็ด มหาบุรุษมีกายข้างหน้าดุจราชสีห์ สิบแปด มหาบุรุษมีหลังเต็มไม่มีร่องหลัง สิบเก้า มหาบุรุษมีสวดทรงดุจต้นไทรกายกับวาเท่ากัน ยี่สิบ มหาบุรุษมีคอกลมเกลี้ยง ยี่สิบเอ็ด มหาบุรุษมีปราสาทรับรสอันเลิศ ยี่สิบสอง มหาบุรุษมีคางดุจคางราชสีห์ ยี่สิบสาม มหาบุรุษมีฟันสี่สิบซี่บริบูรณ์ ยี่สิบสี่ มหาบุรุษมีฟันเรียบเสมอ ยี่สิบห้า มหาบุรุษมีฟันสนิทชิด ยี่สิบหก มหาบุรุษมีเขี้ยวสีขาวงาม ยี่สิบเจ็ด มหาบุรุษมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ ยี่สิบแปด มหาบุรุษมีเสียงดุจเสียงพรหมพูดเหมือนนกกระวิก ยี่สิบเก้า มหาบุรุษมีตาเขียวสนิทสีนิล สามสิบ มหาบุรุษมีตาดุจตาวัว สามสิบเอ็ด มหาบุรุษมีอุณาโลมหว่างคิ้วขาวอ่อนเหมือนสำลี สามสิบสอง มหาบุรุษมีศีรษะรับกับกรอบหน้า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการของมหาบุรุษ ประสูติได้เจ็ดวัน พระชนนีทิวงคต ถูกแล้วอานนท์ ถูกแล้วอานนท์ จริงเทียว มารดาแห่งโพธิสัตว์มีชนมายุน้อย เมื่อประสูติพระโพธิสัตว์แล้วได้เจ็ดวัน มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมสวรรคต ย่อมเข้าถึงเทวนิกายชั้นดุสิต ทรงได้รับการบำเรอ ภิกษุทั้งหลาย เราเป็นผู้ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ละเอียดอ่อนอย่างที่สุด ดังเราจะเล่าให้ฟัง ภิกษุทั้งหลาย เขาขุดสระสามสระในวันแห่งบิดาของเรา ในสระหนึ่งปลูกอุบล บัวเขียว สระหนึ่งปลูกปทุม บัวหลวง สระหนึ่งปลูกบุญทริกะ บัวขาว เพื่อประโยชน์แก่เรา ภิกษุทั้งหลาย มิใช่ว่าจันทร์ที่เราใช้อย่างเดียวที่มาแต่เมืองกาสี ถึงผ้าโพก เสื้อ ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ก็ล้วนมาแต่เมืองกาสี ภิกษุทั้งหลาย เขาคอยกั้นเศวตฉัตรให้เราด้วยหวังว่าความหนาว ความร้อน ละออง หญ้า หรือน้ำค้าง อย่าได้ถูกต้องเราทั้งกลางวันและกลางคืน ภิกษุทั้งหลาย มีปราสาทสำหรับเราสามหลัง หลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาว หลังหนึ่งสำหรับฤดูร้อน และหลังหนึ่งสำหรับฤดูฝน เราอยู่บนปราสาทสำหรับฤดูฝนตลอดสี่เดือนฤดูฝน ให้เขาบำเรออยู่ด้วยดนตรีอันปราศจากบุรุษ ไม่ลงจากปราสาททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ในวังของบิดาเรา เขาให้ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี เจือด้วยเนื้อแก่ทาสและคนงาน ดาษดื่น เช่นเดียวกับที่ที่อื่น เขาให้ข้าวปลายเกวียน กับน้ำส้มแก่พวกทาสและคนใช้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราเพียบพร้อมไปด้วยการได้ตามใจถึงเพียงนี้ มีการได้รับความประคบประหงมถึงเพียงนี้ ความคิดก็ยังบังเกิดแก่เราว่า ปุถุชนที่มิได้ยิน ได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องแก่ ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ แต่ครั้นเห็นคนอื่นแก่ ก็นึกอิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องแก่ ไม่ข้ามพ้นความแก่ไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องแก่ ไม่พ้นความแก่ไปได้ แล้วจะมาลืมตัว อิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนแก่นั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความหนุ่มของเราได้หายไปหมดสิ้น ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นเจ็บไข้ ก็นึกอิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้แล้ว จะมาลืมตัว อิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นเจ็บไข้นั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความไม่มีโรค ของเราก็หายไปหมดสิ้น ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นตาย ก็อิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้แล้ว จะมาลืมตัว อิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นตายนั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในชีวิตความเป็นอยู่ของเราได้หายไปหมดสิ้น